กิจโฉมนุสสปฏิราโภ กิจฉังมัจจนะชีวิตัง กิจฉังสัทธมัสสวนัง กิจโฉพุทธานมุปาโท การได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นของที่ได้ยาก การเป็นอยู่ของสัตว์ทั้งหลายเป็นอยู่ยาก การได้ฟังพระสัทธรรมเป็นของที่ได้ยาก การเสด็จอุบัติของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นของที่ได้ยาก ธรรมะสวัสดีครับ สนทนาภาษาเปรียญธรรม ครั้งที่ สี่ร้อยหกสิบ ประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระผมนายอาทิตย์รักษากรรมการนายทะเบียนเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วันนี้นะครับมา ปรารภธรรมนะครับ เมื่อวานนะครับ ซึ่งตรงกับเป็นวันที่ระลึกถึงพระบรมราชจักรีวงศ์ สองร้อยสี่สิบสาม ปีกรุงรัตนโกสินทร์ นั่นหมายความว่ากรุงรัตนโกสินทร์ได้สถาปนา โดย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึงเมื่อวานนะครับ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองร้อยสี่สิบสาม ปีนะ สองร้อยสี่สิบสาม ปี หรือว่ารัตนโกสินทร์ศก สองร้อยสี่สิบสาม วันนี้นะครับในฐานะที่เราเป็นคนไทย เป็น ชาวพุทธ ผมได้ยกพระพุทธพจน์ โดยเฉพาะบาทแรกแห่งพระคาถาว่ากิจโฉมนุสสปฏิราโภการได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นของที่ได้ยาก เป็นของที่ได้ยากจริงๆนะครับ ในบ้านของเราดูสิ่งที่มีชีวิตมีอะไรบ้าง มีมากกว่าคนมากกว่าหลายเท่านะ เช่นจิ้งจกตุ๊กจิ้งจกตุ๊กแกเนี่ยมากเหลือเกิน มดนี่นับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นเกินเกิดเป็นคนนี่ยาก แต่เราเกิดเป็นคนแล้วถือว่ามีโชคหนึ่งชั้นแล้วนะครับ เรียกว่ามีบุญมาเกิด บุญนั่นก็คือศีลห้าและกุศลกรรมบทสิบที่ท่านกล่าวไว้ทำให้เกิดเป็นคน แต่บุญของคนมันต่างกัน บางคนมีบุญน้อย บุญปานกลางบุญมากมาย แต่ถึงจะมีบุญขนาดไหนก็ตามไม่สร้างบุญใหม่เรียกว่ากินของเก่าก็บุญหมดได้ แต่จะสร้างไปเรื่อยๆเรียกว่าบุญต่อบุญหนุนกันไปไม่ขาดสายเรียกว่า มีบุญมาเกิดและเกิดมามีบุญ และเกิดมาเพื่อสร้างบุญเรียกว่าเกิดมาดีเพราะมีบุญอยู่ดียังมีคุณและไปดีเพราะมีทุนนี่ เกิดเป็นคนมีโชคหนึ่งชั้นแล้วนะฮะเกิด เป็นคนไทยโชคขั้นที่สองถ้าเราไปเกิดในที่ที่และแหล่งแค้นการดานก็จะลำบากเกิดเป็นในคนไทยเมืองไทยเรียกว่าเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองครับ แผ่นดินไทยห่อไว้โดยผืนผ้ามีองค์พระปฏิมาเหลืองอาราม คนผิวเหลืองห่มเหลืองชาวเมืองงามชมสมกับนามเมืองทองถิ่นของไทย โชคสอนที่ชั้นอ่าสองสองชั้นแล้วนะครับชั้นที่สามคือเกิดเป็นคนไทยและพบพระพุทธศาสนาเกิดเป็นคนเกิดเป็นคนไทยเกิดพบพระพุทธศาสนา นี่แหละครับ พระพุทธนาได้ ถือว่ากระผมความเห็นส่วนตัวถือว่าเป็นพระบรมสมบัติของชาวโลก เพราะพระองค์สองสัจธรรมความจริงที่เรารู้ทุกวันนี้นะฮะผิดชอบชั่วดีบาปบุญคุณโทษต้องยกให้พระพุทธศาสนาซึ่งพระสงฆ์ท่านก็สอนบรรพบุรุษของเรามาบรรพบุรุษของเราก็ สอนเรามาเช่นประเพณีใช่ไหมวันธรรมดาสวดมนต์ไหว้พระวันธรรมสวนะฟังเทศน์วันสำคัญพิเศษเราไปเวียนเทียน เนี่ยฮะ นี่แหละครับยากแต่นี่จะผมจะพูดเรียกว่า กินผลไม้ตามฤดูนะฮะเมื่อวานตรงกับวัน จักรี รัตนโกสินทร์ศก สองร้อยสี่สิบสามเราภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยซึ่งมีพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์โดยเฉพาะพระ ในกรุงรัตนโกสินทร์พระมหากษัตริย์ถึงปัจจุบันสิบพระองค์ครับ พระองค์แรกกล่าวโดยเฉพาะคือพระสมเด็จพระจุลยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสถาปนา เรียกว่าเป็นต้นแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ วันที่หกเมษายนพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับและที่สำคัญพระราชปณิธาน พระองค์ได้กล่าวไว้เลยว่าพระราชดำรัสไว้เลยว่า ตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนาจะป้องกันขอบขัณฑสีมารักษาประชาชนและมนตรีทุกๆพระองค์ กล่าวโดยเฉพาะนะครับ ว่าเราเกิดเป็นคนไทย ถือว่าโชคดีแล้วนะครับ ในทรัพย์ในดินสินในน้ำนะครับทรัพย์นี้ไม่ไกลใครปัญญาไวหาได้บ่นานเว้นแคว้นแดนดินมีสิ้นทุกสถานผู้ใดใจคร้านบ่ผ่านพบนาเพราะฉะนั้น ผมจะให้คติที่เราภูมิใจว่ากิจที่ทำกรรมที่พูดสูตรที่คิดนึกเป็นนิดว่าเพื่อชาติพระศาสนา พระมหากษัตริย์รัฐธรรมนูญทูลบูชาเพราะเป็นหลักคู่ราแผ่นฟ้าไทยนะครับธรรมปารภเนื่องในวันสำคัญนะรัตนโกสินทร์ศก สี่ร้อย สองร้อยสี่สิบสาม ปีขอยุติไว้แต่เพียงเวลาไม่เกินห้านาทีธรรมะสวัสดีครับ